สวัสดีครับมาพบกับที่เกม LINE rangers ผมนะพบกับที่ ไอ ดี สองของผมนั่นเองนะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดโคลาโบใหม่นะผมนะ ก็เป็นโคลาโบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ เป็นโคลาโบที่ อืมชอบมากนะฮะ อืมก็นั่นแหละไอเด็กสุดหื่นนะฮะ ก็ มันดังน่าจะดังเฉพาะกลุ่มนะครับ อืม แล้วมันก็เป็นอนิเมะอ่าใหม่นะคะ โอเค ผมก็จะมาเปิดโดยที่ใช้ตั๋วกาชาอย่างเดียวเนาะแบ่งเปิดสักครึ่งหนึ่ง นะฮะ อันนี้ก็พูดไปแล้วเนาะว่ามี อ่าเพิ่มโอกาส ranger สี่ชนิด แล้วก็กล่องการันตี แล้วก็เกียร์ แล้วก็ของการันตีเกียร์นะครับ แล้วก็มีดาวเคราะห์โคลาโบนะครับ ก็สามารถเล่นได้ทุกวันเนาะ อีกอย่างหนึ่งมัน แก้ bug เปิดเกียร์ได้เองนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันเปิด ปึ๊บมามันก็ให้เรากดจิ้มเองนะ แต่อันนี้มันแก้ให้แล้วนะครับ นี่ก็เป็น buff รายเดือนนะครับผมก็เป็นพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดแร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับโคลาโบ ใหม่ในรอบนี้ก็จะ buff ไปนะครับ โอเค แล้วก็ รูบี้เนี่ย แล้วก็รูบี้เนี่ยจะ ขอเปิดช่วงที่มันจับคู่ตัวโหดแล้วกันนะครับ ถ้าผมเปิดไม่ได้อะไรยังไงนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดแค่ตัวกาชาอย่างเดียวเนาะ โอเค เรามาดู ความสามารถของ ranger กันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าคลิป ไอ ดี หลักผมแค่พูด skill คร่าวๆเองนะครับ อ่ะ ยอดฝีมือวิชาดาบเอลิสนะฮะ ก็เป็นสาย ว่องไวนะผมนะ เป็นธาตุไฟใช้และธาตุโอเคนะครับ ความเร็วในการโจมตีก็เร็ว ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็เร็วนะครับ จุดยืน หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ ก็เป็นจุดยืนที่ค่อนข้างจะเกือบเกือบใกล้นะฮะ โอเค แล้วก็ไม่ไกลมากนะฮะ มันก็ไม่เป็นไรนะฮะ skill ที่หนึ่งสร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ ทะลุอมตะทำให้ศัตรูหยุดชะงัก เคลื่อนย้ายศัตรู ranger ไปไว้แนวหลังด้วยนะครับ เป็น skill ที่ ค่อนข้างน่าจะใช้ได้โหด ใช้ได้ป่วนทีเดียวเชียว โอเค skill ที่สองนะครับ เปลี่ยนจากโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่นะผมนะ และเพิ่มความเร็วในการโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill สองก็ประมาณนี้ เป็น buff ตีพื้นที่นะครับ โอเค มาดูความสามารถ hyper กันดีกว่าเนาะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ผม <laughs> ไม่รู้นะว่าเป็นอะไรยังไง คลิปนี้ก็อาจจะ เดาๆมั่วๆนะ โอเคก็ หยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับผมนะ ความสามารถนี้ก็น่าจะเหมือนแบบป่วนคล้ายๆพวก ตัวเนิร์ดหรือเปล่าที่แบบทำให้ศัตรูเนี่ยหยุดชะงักแบบ อ่าไม่ cooldown ranger ต่อนะแบบให้มันหยุดชะงักห้าวิอะไรเงี้ย น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็ต้องไปลองทดสอบดูแหละ โอเค ผมก็ต้องเปิดให้ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปเลยดีกว่านะครับ ตัวของจอมเวทอัจฉริยะลูเดียสนะครับ เป็นธาตุน้ำครับผมสายไหวพริบและธาตุใช้โอเคนะครับ จุดยืนนะฮะก็ สามร้อยสามสิบ นั่นเองนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ครับผมนะ ก็ปกติความเร็วในการโจมตีเร็วนะครับ อือหือ ก็ดูจะใช้งานได้เนาะ skill ที่หนึ่งนะครับ เป็น skill damage นะครับ ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรูนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ skill โจมตีไม่ทะลุว่ะ น่าเสียดายมากเลย อุตส่าห์เป็นตัวโหดเนาะ โอเค เรามาดู skill ที่สองกันกันเลยดีกว่านะครับ skill ที่สองเป็น skill buff นะครับ เป็น skill buff สะท้อน damage แล้วก็เป็น buff ก่อเลือดแล้วก็ heal เลือดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนความสามารถ hyper ก็เหมือนกันกับเอลิสนะครับ ความสามารถหยุด ศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับ ก็จะทำให้ศัตรู หยุด สร้าง ranger ห้าวิ โอเค ประมาณนี้นะ โอเค ขอรับตั๋วกาชาก่อน <laughs> มาเราเราจะไปสุ่ม หา ranger กันต่อเลยดีกว่านะครับ อยู่ที่ ไอ ดี สองนะฮะ เราก็จะใช้ ตั๋วกาชาครึ่งหนึ่งนะฮะ เรามีอ่าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตั๋วนะฮะ อืม ก็น่าจะใช้ให้เหลือเจ็ดสิบตั๋วแล้วกันนะครับ ส่วน ruby ผมเอาไว้รอเปิด เอ่อ จับคู่ collabo ตัวเก่งแล้วกัน กับตั๋วอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ที่เล็งไว้ใน ไอ ดี เนี้ย เอ่อ เอาตัวไหนก็ได้นะครับ เพราะว่า น่ารักหมดนะฮะ <laughs> แต่ถ้าจะเอามาใช้งานก็ เอ่อ ขอเป็นธาตุไฟนะครับ ธาตุน้ำผมมีเยอะแล้ว ก็เลยไม่ค่อยอยากได้ลูเดียสเท่าไหร่ แต่ได้มาก็โอเคนะฮะ ส่วนจะปั้นแม็กไหมก็อาจจะได้ปั้นนะฮะ เพราะว่ากบ ดำผมก็ใกล้ครบถึง ยี่สิบ อันแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็สุ่ม ใช้ตั๋วกาชาไปเรื่อยๆเลย ไอ ดี สองผมไม่ทำเหมือนกับ ไอ ดี หลักนะ ที่จะเปิดมั่วๆสุ่มสี่สุ่มห้านะฮะ ไอ้นั้นคือทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ใครที่แบบ อยากจะเปิดตั๋วกาชา เปิดหาตัว ranger แต่ แบบกดมั่วๆแบบมันยังไม่เพิ่มโอกาสก็ไปกด หาซะแล้วอะไรเงี้ย แบบไม่รู้เรื่องไปหากดเอา มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ ใครที่ดวงซวยนะฮะ <laughs> ซึ่งผมก็ดวงซวยไม่ได้หาอะไรเลย แต่ได้เอ่อวอตจระเข้มาปลอบใจอยู่ โอเค มาเรามาสุ่มกันต่อเลยนะครับ พูดซะยาว เราสุ่มตั๋วครึ่งหนึ่งเนาะ เราจะสุ่มจนถึง เจ็ดสิบ ตั๋ว ส่วน ruby ก็เก็บไว้ โอเค อ่า ส่วนปิดลีกเนี่ยก็ได้ ruby มาอีก ถ้าผมเปิดได้ผมก็จะเอา ถ้าผมเปิด อ่า ตั๋วกาชาได้ ranger ผมก็จะเอา อ่า ruby อ่ะไปเปิดเกียร์แล้วกันนะครับนะ ถ้าผมเปิดได้ อ่า รอบนี้ โอเคมา อืม โรบินทูสไม่เอานะครับ อ่า เหลืออีกร้อยสี่ตั๋วนะครับ มา เราจะเปิด จนถึงหกสิบหรือเจ็ดสิบตั๋วนี่แหละ อืม ประมาณนี้แบ่งเปิดนะฮะ แบ่งเปิดเลย แบ่งเปิด ถ้าเปิดหมดก็เปิดได้นะครับ แต่ว่า อยากให้แบ่งเปิดไป เอ่อ เปิดตู้จับคู่ด้วยอ่ะ มันจะมีโอกาสได้เยอะกว่าเนาะ โอเค เหลือ เก้าสิบเก้า ตัวแล้ว ก็ขอลูเดียส เอลิสหน่อยนะ ไอ ดี สอง เอ้ย กอบลินสเลเยอร์ยังได้เลยอ่ะ <laughs> นักบวชหญิงก็ยังได้ มา โอ้โห มูลเล่าปี อืม มา เหลืออีก เก้าสิบสี่ เปิดกันเรื่อยๆ ตัวกาชานะฮะ อ่า ส่วนเรื่องของกิลนะฮะ <laughs> ยังพูดถึงเรื่องกิลอีกนะครับ เรื่องของกิลผมก็ รู้สึกว่ามัน มีคนจะกลับมาเล่นนะครับ <laughs> โอเค ก็ดีแล้วนะครับ อืม มันก็เต็มแล้วด้วยน่ะ เดี๋ยวต้องหาทยอยคนที่ไม่ออนออกนะครับ ส่วนใครอยากเข้าก็สบายใจได้นะผม เข้าได้แน่นอนนะฮะ ต้อนรับเสมอนะครับ มาแบกทีม เออ มาแบกกิวผมหน่อย <laughs> โอเค เปิดกันเรื่อยๆ ยังไงรอบนี้ได้ไหม เอลิสพาม ไม่มา เรียบร้อย ลูเดียสก็ได้ ล็อกซี่ก็ได้ ลุยเจิดก็ได้ เร็วๆ มาให้หน่อย อ่า เร็วๆหน่อย เร็วเร็ว มันต้องมาสิ ไม่มาไม่ได้ ก๊อปลินยังเปิดได้เลย <laughs> อันนั้นมันดวงดีเองนะครับ เปี้ยง เอ้ย เฮ้ย เปิดได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอลิส โอ้โห โอ้เปิดได้แปดดาวธรรมดาด้วย โอเค ได้ เอ่อกบอัลต้ามาหนึ่งตัวนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอแคปไว้ก่อน แคป แคป แคปสิ เออ แคปไว้ <laughs> ก็ได้กบมา กบดาวอัลต้ามาปั้นแม็กนะฮะ โอเค ก็ถือว่าดีมากนะฮะ โอเค พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวเราเปิด เอ่อ ให้ถึงเหลือเจ็ดสิบตัวแล้วกัน เปิดได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่า โอ้โห ดวงดีมากอะ เปิดได้โค้งสุดท้าย โอ้โห แถมเป็นตัวที่ผมอยากได้ด้วยนะ โอเค อ่า น่าจะได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ค่อยไปสุ่ม เออ ค่อยไปซื้อที่กิลอีกหนึ่งใบเป็นเจ็ดสิบ มา รอบนี้ขอ ลูเดียส มาหน่อย นางเอกมาแล้ว พระเอกก็ต้องมาด้วย เอ้ย โอ้โห เจสสิก้า โอ้โห ไม่ได้ไม่เป็นไร โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่เปิดได้อะไรยังไง ก็คอมเมนต์กันบอกด้วยนะครับ ใครที่เปิดไม่ได้ก็ สู้ๆครับผม บาย